สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้อาหารสิงโตจ้ะ จุตับพี่น้องจ้า ตับสดงามงามพี่น้องจ้าไปได้มา แจ่วดีขมๆพี่น้องจ้าผักเฮาก็มีผักช่อยจ้าแตงกวา สะระแหน่จ้าหัวหอมแขก และดิดจ้าพี่น้องจ้า จุเอาพี่น้องจ้ามื้อนี้เห็นมันสดดีพี่น้อง มาจ้าสายดิบสายขม จดจัดกับสายอีสาน ก่อนอื่นสาวอีสานกะ กับขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องจ๋าผู้บ่กินดิบเนาะ มาจ้ะกินโหลดวอไล่ใหญ่หัง แก่ข้าวจังหน่อยพี่น้องจ้า แก้วน้อยๆแน่นในมาจ้ะ แซ่บ ข้าวเหนียวพี่น้องจ้ะ ข้าวเหนียวห้องทองจังหน่อย มาเลยจ้าจวดจัด ตอนใหญ่ๆพี่น้องจ้ะ แจ่ว อ่อนซ่อน แจ่วขุ่นๆมาจ้ะ หวานจ่วยๆพี่น้อง ถูกใจคักพี่น้องจ้ะ อืมแจ่ว อืม ขมได้ใจพี่น้อง เอาลงแซ่แจ่วเลยพี่น้องจ้ะ สดเอาจ้ะ เอาเบิ่งพี่น้องจ้ะ เอาลงแซ่แจ่วขมๆ โผดพ่อมาเด้อจ้า สดเอา อืม ขมได้ใจขนาดพี่น้องจ้า แซ่บจ้ะ ผู้บ่เคยลองก็อย่าลองเนาะพี่น้องจ้ะ ดิบ ผู้บ่กล้ากิน สาวอีสานกินจ้ะพี่น้องจ้ะ มักไผมักมันจ้ะ อืม ลืมกระเทียมพี่น้องจ๋า ลืมกระเทียมกับลูกโดด <laughs> กินจนสิหมดแล้ว ลืม ลืมกระเทียมพี่น้อง บวกสองพี่น้องจ๋า ข้าวแห้งจะแก่ข้าวหลายแน่พี่น้องจ๋า อืม อ่า จดจัด อืม มักไผมักมันเนาะพี่น้อง โพดโพพี่น้องจ๋าไปกองเขากัน แซ่บหลาย อืม แซ่บมากค่ะพี่น้องจ๋า เอาล่ะจ้าพี่น้องจ๋าคลิปหลักลาพี่ลาน้องไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ้า